ดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 นะครับที่ผมได้มารายงาน เกี่ยวกับการเกิดโรคโควิดทั่วโลก Covid-19 ทั่วโลกนะครับ ถ้าดูสถิติในภาพรวมนะครับของทั่วโลกก็มีสถิติที่ลดลงนะครับ เป็นส่วนใหญ่ในหลาย ๆ ประเทศ แต่ว่าก็มีบางประเทศที่ค่อนข้างน่าตกใจนะครับสถิติที่น่าตกใจมากนะครับ ในน่าตกใจมากก็มีการเพิ่มค่อนข้างจะวิกฤตอย่างนี้ประเทศอิตาลีอย่างนี้นะครับเพราะว่าวิกฤตแล้วที่อิตาลีนะครับ ทีนี้มาดู สถิติทั่วโลกนะครับ ตอนนี้มีคนที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 126,550 คนนะครับ ซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานเฉพาะวันนี้เนี่ยเพิ่มจากเมื่อวานคือ 8,685 คนนะครับเพิ่มมาถึง 8,000 กว่าคนนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 4,621 คน เพิ่มจากเมื่อวาน 326 คน327 คนนะครับ ทีนี้ในจำนวนที่คนที่ติดเชื้อทั้งหมด 126,000 แล้วก็เสียชีวิต 4,000 กว่าคนนี้ ปรากฏว่ามีคนที่ยังอยู่ในขั้นวิกฤต มีถึง 5,594 คนนะครับอันนี้ค่อนข้างวิกฤต แล้วก็คนที่ รักษาหาย 68,086 คนนะครับ ทีนี้ ทั่วโลกมีการติดเชื้อนี้ทั้งหมด 116 ประเทศจาก195 ประเทศนะครับอันนี้ค่อนข้างจะเกือบ ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วประมาณเกือบ 80% แล้วนะครับ ทีนี้มาดูแต่ละประเทศ นะครับ ประเทศจีนอันนี้ผมว่าการควบคุมประเทศจีนดีมากนะครับค่อนข้างจะควบคุมได้ 100% แล้วนะครับประเทศจีนมีผู้ที่ป่วยสะสมทั้งหมด 80,793 เพิ่มจากเมื่อวานแค่ 15 คนเองนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต 3,169 คนนะครับสะสมก็คือเพิ่มจากเมื่อวาน 11 คนอันนี้คือประเทศจีนค่อนข้างจะ ควบคุมได้เกือบ 100% แล้ว ประเทศที่น่ากลัวในขณะนี้คือประเทศอิตาลีนะครับ ผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 12,462 คนนะครับ เพิ่มจากเมื่อวานวันนี้วันเดียวเพิ่มจากเมื่อวานนะครับ เพิ่มเป็น203ไม่ใช่200 2,313 คน 2,313 คนนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต ทั้งหมด 827 คนนะครับ ก็เพิ่มจากเมื่อวาน195 คน อันนี้ก็เป็น ประเทศของอิตาลีนะครับค่อนข้างจะวิกฤตแล้วนะครับ ประเทศที่ 3 คือประเทศอิหร่าน ประเทศอิหร่านนั้นตอนนี้มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 9,000 คนนะครับ เพิ่มจากเมื่อวาน 958 ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ อิหร่านอย่างเกือบพันนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด 354 คนนะครับ เพิ่มจากเมื่อวาน 63 คน นะครับ ประเทศที่ 4 ก็คือประเทศเกาหลีใต้ ที่เกาหลีใต้นี้มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 7,869 คน นะครับ เพิ่มจากเมื่อวาน 94 คน อันนี้คิดว่าน่าจะมีการควบคุม ในระดับดีประเทศหนึ่งนะครับ ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 66 คน เพิ่มจากเมื่อวานนี้ 6 คนนะครับ อันนี้เกาหลีใต้ที่ 4 ประเทศที่ 5 นะครับ ก็คือฝรั่งเศสคือแซงสเปนเมื่อวานสเปนแซงฝรั่งเศส แต่วันนี้ข้อมูลก็คือประเทศฝรั่งเศสแซงกลับมาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยคนที่ติดเชื้อทั้งหมด 2,281 คนนะครับ เพิ่มจากเมื่อวาน 675 คนนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด 48 คน เพิ่มจากเมื่อวาน 18 คนนะครับ ประเทศที่ 6 ก็คือประเทศสเปน ที่สเปน ก็คือผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 2,277 คน เพิ่มจากเมื่อวานคือ 655 คน ทีนี้ผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 55 นี่ข้อมูลค่อนข้างจะ เมื่อวานนี้ผมเก็บข้อมูลได้ 60 และทำไมวันนี้มันเป็นข้อมูล 55 เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนะครับ ผิดพลาดตรงไหน ประเทศที่ 7 ก็คือประเทศเยอรมันนะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 1,966 คนนะครับ 1,966 คน แล้วก็มีผู้ที่ ไม่ใช่ผู้ที่ก็คือมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มจากเมื่อวานคือ 670 คนประเทศเยอรมัน แต่ว่าอัตราการตายนี่ค่อนข้างจะต่ำก็คือประเทศเยอรมันเสียชีวิตสะสมทั้งหมด73 คนนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือวันนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ประเทศต่อไปคือประเทศอเมริกานะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 186 คน เพิ่มจากเมื่อวานนี้ 455 คน อันนี้ก็ ค่อนข้างจะ ระบาดอยู่นะครับ แล้วก็แต่ว่าการอัตราการเสียชีวิตก็ไม่มากนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด 36 คน เพิ่มจากเมื่อวาน 7 คนนะครับ แต่อัตราการเพิ่มนั้น สูงกว่าเมื่อวานเมื่อวานได้บวก 6 วันนี้บวก 7 นะครับ ทีนี้คนที่อยู่บนเรือ Diamond Princess ก็ยังมีข้อมูลเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็คือติดเชื้อทั้งหมด 696 คนนะครับ ยังเสียชีวิต 7 คน ประเทศที่มาแรงอีกประเทศหนึ่งนะครับแซงประเทศญี่ปุ่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 642 คนนะครับ เสียชีวิต 4 คน อันนี้ผมไม่ได้เก็บข้อมูลว่าเมื่อวานนี้ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สู้จะเป็น 300 กว่านะครับ อันนี้ก็เพิ่มค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดู ประเทศอื่นๆนะครับ อื่นๆที่นอกเหนือจาก 10 ประเทศเรานี้มี ประเทศนอร์เวย์นะครับ ประเทศนอร์เวย์มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 596 คน นะครับ ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ประเทศญี่ปุ่น มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 581 คน เสียชีวิต 10 คนครับ เดนมาร์ก 516 คน ยังไม่มีผู้เสียชีวิต นะครับ เนเธอร์แลนด์ 503 คน มีผู้เสียชีวิต 5 คนแล้วนะครับ สวีเดน 500 คน มีผู้เสียชีวิต 100 มีผู้เสียชีวิต 1 คนนะครับ อังกฤษ 456 มีผู้ที่เสียชีวิต 8 คน เบลเยียม 314 คน มีผู้เสียชีวิต 1 คน ออสเตรีย 246 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต กาตาร์ 238 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต บาเรน 195 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต สิงคโปร์ 178 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต มาเลเซีย 149 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ออสเตรเลีย 127 มีผู้เสียชีวิต 3 คน ฮ่องกง 121 มีผู้เสียชีวิต 2 คน แคนาดา 109 คน มีผู้เสียชีวิต 1 คน กรีซ 99 คน ยังไม่มีผู้เสียชีวิต อิสราเอล 97 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต เช็ก 94 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ไอซ์แลนด์ 85 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต UAE นะครับ สหรัฐอามิเรตส์นะครับก็คือ 74 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต คูเวต 72 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ซันมาริโน 62 คน ผู้เสียชีวิต 2 คน เลบานอน 61 เสียชีวิต 2 คน อิรัก 60 เสียชีวิต 5 อินเดีย 60 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต อียิปต์ 60 มีผู้เสียชีวิต 1 คน ประเทศไทย 59 นะครับ ประเทศไทย 59 มีผู้เสียชีวิต 1 คน ฟินแลนด์ 59 โปรตุเกส 59 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต บราซิล 52 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ฟิลิปปินส์ 49 มีผู้เสียชีวิต 2 คน ไต้หวัน 48 เสียชีวิต 1 คน ซาอุดีอาระเบียก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ ซาอุดีอาระเบีย ตอนนี้วันนี้คือ 45 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ไอร์แลนด์ 43 คนเสียชีวิต 1 คน เวียดนาม 37 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต อินโดนีเซีย 34 เสียชีวิต 1 คน โรมาเนีย 32 ยังไม่มีผู้เสียชีวิต สโลวาเนีย โปแลนด์ 31 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ปาเลสไตน์ 30 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต คอสตาริกา 22 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อัลจีเรีย 20 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ปากีสถาน 19 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อันนี้มันมาก มัน 100 กว่าประเทศ เดี๋ยวผมคงอ่านไม่จบนะครับ เป็นเดี๋ยว จะอ่านที่ว่าดูว่าประเทศอะไรบ้างที่ติดกับประเทศเรานะครับ ที่ค่อนข้างจะ คนไทยอาจจะไปมานะครับ ก็มี มาเก๊านะครับ ผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 10 คน <coughs> อันนี้ จะดูว่าประเทศ นิวซีแลนด์ 5 คนครับยังไม่มีผู้เสียชีวิต ประเทศกัมพูชานะครับ Cambodia 3 คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อะไรอีกที่อยู่ใกล้ๆประเทศเรา ของเรานะครับ หมดอันนี้หมดแล้วนะครับ ก็ ทีนี้ เราก็ จะต้องดูนะครับ โรคโควิดถึงแม้ว่าในบางประเทศประเทศจีนจะมี อัตราการติดโรคแล้วก็อัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แต่ว่าในบางประเทศอย่างประเทศ อิตาลีประเทศอิหร่านโซนยุโรปทั้งหมดนะครับค่อนข้างจะวิกฤตนะครับ พวกนั้นจะว่าประเทศเหล่านั้น <coughs> มีการติดต่อไปมาหาสู่ได้ง่ายนะครับ ทีนี้ เราจะต้อง ดูแลนะครับผมขอทบทวนนิดนึงนะครับเพื่อ เราจะได้ จดจำไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปที่ผมได้ทำนะครับ ในการปฏิบัติตนระหว่างอยู่ในพื้นที่ที่เฝ้าระวังนะครับ โรคที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นะครับ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ เฝ้าระวังนะครับเราจะต้องปฏิบัติสิ่งเหล่านี้หนึ่งก็คือจะต้อง หมั่น ล้างมือให้ถูกวิธีด้วยน้ำและสบู่ ก่อนที่เราจะเอามือเราไปแตะหน้าและแตะส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเราจะต้องล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและก็สบู่นะครับ สองก็คือจะต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วล้างมือทุกครั้ง หลังสวมหน้ากากอนามัยนะครับ พอเราสวมหน้ากากอนามัยเสร็จเราก็ต้องล้างมือทุกครั้งเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นหรือออกจากห้องพักหรือที่สาธารณะเช่นห้องโถงหรือลิฟต์ คนนี้เราต้องสวม หน้ากากอนามัยนะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราเป็นโรคอย่างนี้เราไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเวลาเราไอหรือจามขึ้นมานะ เชื้อโรคที่อยู่ในตัวเราก็จะกระจายไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้คนที่ติด คนที่อยู่ใกล้เคียงเราก็จะติดไปด้วยนะครับ ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นอย่างเช่นอะไรบ้างแก้วน้ำ อุปกรณ์รับประทานอาหารผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวประมาณนี้นะครับจะต้องไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ แยกเลยนะครับเราต้องแยก ทีนี้ ข้อต่อไปข้อที่4คือ ทิ้งหน้ากากอนามัยกระดาษชำระ ในถังที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้เท่านั้น นะครับในกรณีที่เราอยู่ในเขตการ ควบคุมของเจ้าหน้าที่ เราจะต้องผ้ากะหน้ากากอนามัยหรือกระดาษทิชชู่เราต้องไปทิ้งในภาชนะที่เขาเตรียมไว้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่บ้าน เราก็ต้องทิ้งในภาชนะที่มิดชิด นะครับหรือในถุงดำนะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจาย เราจะต้อง มันสังเกตตัวเราเองนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีไข้ ไอเจ็บคอหายใจหอบเหนื่อยหรือหากรู้สึกไม่สบายตัวกังวล ไม่สบายใจเครียดให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทันทีนะครับ อันนี้ต้องรีบแจ้งนะครับอย่าชะล่าใจนะครับอันนี้มีโอกาสตายสูงนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดผมบอกว่าอย่างต้องขีดเส้นนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับเขาให้เราทำอย่างไร เราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ทีนี้สิ่งที่นอกจาก ข้อที่ผมได้กล่าวทั้งหมด เราจะต้องไปหาอาหารเสริมต่างๆนะครับตอนนี้มีเยอะแยะหมดอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับอันนี้ไม่ใช่แนะนำ คือฟังข้อมูลที่เขา เอาที่เขานำเสนอมาก็โอเคนะครับก็คือตัวที่หนึ่งก็คือในเรื่องของฟรุตซีนะครับฟรุตซีซึ่งเป็นวิตามินที่เป็นวิตามินซีเข้มข้น นะครับอันนี้เป็นสูตรละลายน้ำ อันนี้จะส่วนหนึ่งก็จะ สามารถป้องกันนะครับป้องกันตัวเราได้จากโรคโควิดนะครับโรคโควิดจะไม่ชอบอากาศร้อน นะครับตัวที่สองคือ โคลโรฟีนนะครับโคลโรฟีนตัวที่สองโคลโรฟีนก็คือเราก็ต้องดื่มโคลโรฟีนดื่มบ่อยๆเมื่อกี้เราดื่มน้ำเมื่อกี้เราเตรียมน้ำโคลโรฟีนใส่ในนี้ เวลาไปทำงานก็ดื่มบ่อยๆนะครับอย่างนี้ผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ผมใส่น้ำเปล่าขออนุญาตดื่มน้ำก่อน ทีนี้ตัวที่สามคือน้ำขิงนะครับน้ำขิงมีประโยชน์มากไม่ใช่ว่าป้องกันโรคอย่างเดียวป้องกันอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ พอไปหาซื้อรับประทานได้นะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยผมจะว่ามีวันนี้ผมหยุดไม่ได้ไปทำงานนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ